สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับวันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำขาบวมอาการเตือน 4 โรคร้ายที่คุณควรรู้นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับอาการขาบวมเป็นอาการที่พบได้บ่อยครับสามารถพบได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับซึ่งหลายคนคอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีเยอะมากเลยนะครับบางคนเนี่ยบวมข้างซ้ายบางคนเนี่ยครับบวมข้างขวาหรือว่าบางคนบวมสองข้างตุยเลยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าอาการขาบวมเนี่ยอย่าวางใจนะครับเพราะว่าเป็นอาการเตือนหรือว่าสัญญาณเตือนบางอย่างครับที่เป็นตัวบ่งบอกว่าคุณอาจจะเป็นโรคบางอย่างแล้วก็ได้และถ้าได้รับการรักษาที่ล่าช้านะครับอาจจะทำให้เสียชีวิตได้เลยทีเดียวครับดังนั้นในคลิปนี้นะครับหมอหมีก็เลยจะมาบอกนะครับว่าอาการขาบวมสามารถเป็นโรคอะไรได้บ้างนะครับจะได้นำไปสังเกตอาการของตนเองดูถ้าพร้อมกันแล้วอยากรู้กันแล้วว่ามีโรคอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ โรคที่ 1 โรคหัวใจล้มเหลวนะครับโรคนี้เป็นโรคที่พบได้บ่อยและเป็นภาวะฉุกเฉินเลยนะครับหัวใจของเรามีหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆตามร่างกายครับถ้าหัวใจของเราขาดเลือดหรือว่ามีอะไรต่างๆมากระทบหัวใจทำให้หัวใจของเราล้มเหลวหรือว่าหัวใจวายเนี่ยนะครับหัวใจก็จะบีบเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆตามร่างกายได้น้อยลงนะครับดังนั้นเวลาเลือดที่ไปเลี้ยงขาเนี่ยจะกลับเข้าสู่หัวใจก็กลับเข้าสู่หัวใจไม่ได้เลือดมันก็ท้นท้นท้นไปเรื่อยๆนะครับจึงทำให้ขาบวมครับดังนั้นลองสังเกตอาการตนเองดูนะครับถ้ามีอาการขาบวมทั้งสองข้างเลยนะครับแล้วเอานิ้วชี้เนี่ยกดไปที่หน้าแข้งแล้วบุ๋มนะครับแบบนี้ให้สงสัยเลยครับว่าคุณเนี่ยอาจจะเป็นโรคหัวใจแล้วก็ได้ซึ่งถ้าไม่ได้รับการรักษานะครับน้ำก็อาจจะทนไปเรื่อยๆจนท่วมปอดทำให้เรานอนราบไม่ได้แล้วก็มีอาการหอบเหนื่อยขึ้นมาดังนั้นอย่าวางใจนะครับใครมีอาการขาบวมทั้งสองข้างไม่หายสักทีแล้วบวมมากขึ้นเรื่อยๆให้สงสัยโรคหัวใจล้มเหลวเอาไว้ให้รีบพบแพทย์เลยครับโรคที่ 2 ติดเชื้อที่ขานะครับเมื่อขาของเราเกิดการติดเชื้อขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีอาการบวมอาการแดงอาการร้อนนะครับดังนั้นลองสังเกตดูถ้าขาของเราเนี่ยครับบริเวณเท้าบริเวณขาตรงหน้าแข้งของเรามีอาการบวมแดงร้อนแล้วมีอาการปวดมากขึ้นเรื่อยๆหรือว่าบางคนมีไข้ขึ้นเลยนะครับให้สงสัยเลยว่าคุณเนี่ยอาจจะมีการติดเชื้อในขาแล้วก็ได้ซึ่งส่วนใหญ่จะบวมแค่ขาเดียวนะครับไม่บวมทั้งสองข้างและส่วนใหญ่มักจะพบคนที่เป็นโรคเบาหวานมานานๆครับเพราะว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานมานานๆแล้วเนี่ยนะครับเส้นประสาทปลายเท้าบางทีเนี่ยก็จะไม่ค่อยรู้สึกนะครับเวลาไปเหยียบตะปูไปเตะโต๊ะเตะอะไรนะครับทำให้เกิดแผลขึ้นมาแล้วไม่รู้สึกไม่ได้รู้นะครับว่าเท้าของเราเป็นแผลก็จะทำให้แผลติดเชื้อติดเชื้อไปเรื่อยๆมารู้ตัวอีกทีโอ้โหขาบวมชึงแล้วครับแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วอันนี้อันตรายมากๆนะครับดังนั้นคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยต้องหมั่นตรวจเช็คเท้าของตัวเองเลยนะครับถ้ามีแผลอะไรต่างๆควรรีบพบแพทย์เลยครับไม่ควรปล่อยให้บวมมากๆหรือว่าติดเชื้อในกระแสเลือดครับข้อที่ 3 ไตวายเฉียบพลันนะครับข้อนี้พบได้บ่อยเลยนะครับโดยปกติแล้วไตของเรามีหน้าที่ในการปรับสมดุลน้ำสมดุลเกลือในร่างกายครับเมื่อไตของเราอาจจะมีสาเหตุใดๆก็ตามมาทำให้ไตของเราวายเฉียบพลันนะครับอาจจะเป็นนิ่วอุดตันก็ได้หรือว่าไปรับประทานยาหรือว่าสารพิษอะไรต่างๆทำให้ไตของเราเนี่ยนะครับหยุดทำงานไปเมื่อเกิดภาวะไตวายเฉียบพลันขึ้นมานะครับความสามารถในการขับน้ำออกจากร่างกายก็จะลดลงครับส่งผลเลยครับทำให้ร่างกายเนี่ยบวมขึ้นมา โดยอวัยวะแรกที่จะบวมก็คือขาของเรานั่นเองครับก็จะมีอาการขาบวมทั้งสองข้างเลยนะครับเอานิ้วกดที่หน้าแข้งแล้วก็บุ๋มลงไปเลยแบบนี้แล้วก็บางคนเนี่ยจะมีอาการบวมที่ตัวด้วยนะครับอาจจะมีหน้าบวมตาบวมแบบนี้ได้เลยให้สงสัยเลยครับว่าคุณเนี่ยอาจจะเป็นไตวายเฉียบพลันแล้วก็ได้อย่ารีรอนะครับให้รีบพบแพทย์เลยเพราะว่าไม่งั้นอาจจะช็อกแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้เลยครับข้อที่ 4 โรคตับแข็งนะครับโรคตับแข็งเป็นอีกโรคหนึ่งนะครับที่ทำให้เรามีอาการขาบวมทั้งสองข้างขึ้นมาได้ครับดังนั้นก็อย่าลืมสังเกตอาการของตนเองนะครับถ้ามีอาการขาบวมร่วมกับมีอาการท้องบวมหรือว่าท้องมานขึ้นมามีน้ำในท้องครับร่วมกับตาเหลืองตัวเหลืองแบบนี้ก็ให้สงสัยเลยว่าคุณอาจจะเป็นโรคตับหรือว่าตับแข็งแล้วก็ได้นะครับดังนั้นอย่ารีรอครับให้รีบพบแพทย์เลยครับเพราะว่าถ้าไปล่าช้าจะส่งผลเสียต่างๆให้ร่างกายของเราได้ครับและนี่คือ 4 โรคที่ทำให้เกิดอาการขาบวมนะครับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีสรุปไว้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับข้อที่1ครับโรคหัวใจล้มเหลวครับจะมีอาการขาบวมทั้งสองข้างนะครับแล้วบางคนอาจจะมีอาการหอบเหนื่อยร่วมด้วยนอนราบไม่ได้ให้สงสัยโรคหัวใจล้มเหลวเอาไว้ครับต่อมานะครับโรคที่2ครับนั่นก็คือติดเชื้อที่ขาครับโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยนะครับจะมีการติดเชื้อได้ง่ายนะครับดังนั้นอย่าลืมหมั่นตรวจเช็คครับที่ขาของตัวเองถ้าขาของเรานะครับหรือว่าเท้าของเรามีอาการบวมแดงร้อนปวดขึ้นมาแบบนี้ให้สงสัยว่าติดเชื้อที่ขาของเราครับต่อมานะครับโรคที่3คือไตวายเฉียบพลันนะครับเมื่อไตของเราวายเฉียบพลันขึ้นมาจะทำให้ไตไม่สามารถขับน้ำออกจากร่างกายได้นะครับขาเราก็จะบวมตัวบวมหน้าบวมได้แล้วก็มีอาการหอบเหนื่อยได้เช่นกันต่อมานะครับโรคที่4คือโรคตับแข็งนะครับใครที่มีอาการตัวเหลืองตาเหลืองท้องมานขึ้นมาแล้วก็ขาบวมทั้งสองข้างให้สงสัยเอาไว้ว่าน่าจะเป็นโรคตับหรือว่าตับแข็งแล้วก็ได้ให้รีบพบแพทย์เช่นกันครับแนะนำเลยครับอย่าลืมสังเกตอาการของตนเองดูนะครับถ้ามีอาการขาบวมขึ้นมาเนี่ยอย่าวางใจเพราะว่าอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของโรคบางอย่างได้ครับแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับควบคุมอาหารรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะครับก็จะช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงและก็ห่างไกลจากโรคภัยครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย